มากับวันนี้ครับว่าเจ้ากับอ่า อย่างแกงแกงต้มปลาบ้านวันเออแกงต้มปลากับ ได้ หัวบอน แล้วก็ปักนี่กับบานๆเหมือนเดิมผม นี่ มีนี่กันวันนี้โลก โลกต่อเบาติดปอกแล้วครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะโรยโรยบุญเลยนะ ต้มบ้านเราแกงต้มปักใต้อะ เปรี้ยวๆ กับกติกาไม่ได้คือเนี้ยปลาเค็ม แกงต้มต้องมีปลาเค็มหน่อย นี่ครับโรย โรยใส่ลงไปเลยมันจะเอาอะไรจากมันมันโรย มัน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 ก็ไงหยดหยดหยดกระติ้น อ่า กับกติกาเลยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมให้ช่องผมได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากครับ แกงส้มแกงส้มมาแล้วครับ กินตั้งแต่เย็ดๆกินตั้งชีวิตกากาไม่เกิดเบื่อ เหมือนกับ ว่าปลาเค็มว่าอย่างเงี้ย แล้วรับแกงต้มมาหน่อยนะครับผมปักใต้นะครับ คือต้นมักจะเน้นเปรี้ยว เน้นเปรี้ยวจะไม่มีความหวานเลยมีแต่ มีเครื่องแกงน้ำปลาเกลือรสแล้วก็ ปิดท้ายด้วยมะนาวแกงต้มมันคือบ้านเราต้องเปรี้ยวจริงกับต้องเปรี้ยวถ้าไม่เปรี้ยวคือมันไม่ไม่ไม่ถึงต้มคือมันจะไม่ไม่อร่อยเลย แต่บางทีก็ได้ไม่ไม่ไม่เหมือนนะครับบางทีก็จังหวัดก็ได้น้ำตาลแต่บ้านเราจะจังหวัดตรังนี้ คือจะไม่ได้น้ำตาลเลยแต่ได้มะนาวอย่างเดียวครับ น้ำปลาเกลือไปหวานครับหวานไป กินมาตั้งแต่เด็กแกงต้มกับแกงต้มแกงกัวแบบเนี้ย ซึ่งการกุมารดอนครับ เริ่มมาเด็กเด็กเล็กเริ่มมาจะกินเป็ดได้ตั้งแต่เด็กเลยเพราะเราจะกินอยู่เริ่มต้นกับป๊อปเนี่ยกับแกงต้มแล้วแกงต้มแกงกัวปัดเป็ด แกงงัวแกง กัวไก่บ้านนะครับที่สุดยอดเลยครับมันต้องเป็นจริงๆทำไมเป็ดมันจะไม่ร่อยเลยมันจะมันมันจะเสียกล้องเลย นี่ครับผมเนี้ย ก็จบเลยเนี้ย แล้วก็นี่ลวกลวกตัวเบา แกก็ รวยไปเลย อืม แกงต้มต้องเปรี้ยวๆมีปักนกกันมันดอมันถึงจะลงตัวแกงต้มปลาเค็มแกงต้มมีปักนก นี่ครับข้างในเป็นแบบนี้ มันกระติ้นมันจะมีรสชาติของความแบบมันๆครับด้วยนะมันมันน่ามันน่ากินร้อย อ่า อย่าลืมนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับ ฝากติดตามกันได้ทุกทุกช่องทางครับผมเป็น YouTube โกหนุ่ย Channel TikTok โกหนุ่ยกับแล้วก็ ทุกช่องทางของโซเชียลกับ Facebook เรียวได้อยู่ทุกช่องกับจดได้อยู่อยู่แบกับ ต้มวัวบอล กับปลาครับกับปลาเค็ม เดี๋ยวปลานกบานๆกับด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เปรี้ยวๆก็ก็น้ำแกงก็มะนาวนี่ครับ โดนโดนใจเลยเรา ได้ได้ลงไปเลย เดี๋ยวผมเนี่ยกับตีปอกแล้ว อืม มันจะรู้ว่ากับมีความมันๆด้วย หรือว่าได้ต้มตำก็ดีครับได้ต้มตำตำซั่วตำตำปลาร้าครับเอาไปโรยหน้ากับมันๆด้วย วันนี้ถ้าคนแดงถ้าคนแดงต้องต้องวันนี้กับแดดออกดีอากาศดีตัวนี้ แต่ไม่รู้ตกวันนี้แล้วแต่ว่า ส่วนเบียร์เบียร์ก็หลักถึงนะครับตอนนี้คือพวกมันไม่แล้ว ถือกับข้าวถือจานถือ กับข้าวในบ้านแต่กระจาย ทุกมันจะเป็นในเรื่องเรื่องก็กับข้าวไปกับ จานน้ำปลาเคยเกลือกับนั่นไงข้าวไม่แล้ว ก็เดี๋ยวเรา รวมแบบก่อนไม่ไม่ไม่รู้ก็ว่าอะไรต่อต่อได้แล้ว อืม โอเคเป็นมั่งว่าดิ อืม เออ มันมันร้อย แล้วก็ต้องกันครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับผมเอ็นคลิปเปือนไม่เหลือนป้านมีปฏิตั้มปันกันไว้เออจะได้ด้านเราไว้เราได้ปังปังดังๆกับ คลิปก็เห็นหน้าเฟซผมก็กดหน้าอายทุกทีไม่เคยเดือนป้าน เรื่องเรื่องอย่างเลย นี่ตับนี่ ใส่ลงไป เอ็นคลิปเปือนไม่เดินป้าน มีปฏิสัมพันธ์กันไว้ดีดีที่สุดครับผม จะได้เอ็นหน้ากันเลยกันเลยเออ ได้อาจจะไม่เก่งกับมันดีก็ได้กันในคลิปต้องมาทำที่ผมทำได้ครับ แล้วผมกับกาปัญญาเก็บงานจนกิน อืม เปรี้ยวๆ แต่ก็มันเดี๋ยวว่าม่วงเป็ดๆแล้วก็มันๆด้วยครับว่า เม็ดกระถิน มันๆมันๆด้วย อืม จับแต่ได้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 ต้มตำกับรั่วเลยเนี่ย เม็ดกระถินเนี่ยรั่วเลยมันมันด้วย หรือว่าย้อนกลับกินกับอ่า ไอ้นั่นไอ้ ไอ้ไงไอ้นั่นเรียมแล้ว กินกับอ้อยหนังร่วมกับอ่าเนี้ย ลงบล็อกกันเลย